ถ้าสาขานี้ก็จะประมาณ600 ถึง 700ห่อ
600-700 ห่อต่อวัน
ใช่จ้ะ
นี่นะ
แต่ตอนนี้เปิดสองสาขาอยู่ที่ตลาดพึ่งจิตอีกสาขาหนึ่งรวมกันก็จะเกือบ1,000ห่อ
1,000 ห่อนะ โอ้โห ใส่กะเพราลงไปเลยนี่โชว์ลีลาแล้วเป็นไงเป็นไง13 ปีโชว์ลีลา
ดูลีลาการเขย่าโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ใครบอกอายุ13ลีลาไม่ดีต้องมาดูนี่ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน กะเพราวัยรุ่นนะนี่นะเดี๋ยวไปดู ว่าวัยรุ่นแค่ไหนนะเดี๋ยวไปทักทายแม่ค้าในร้านกันนะครับ
มาดูผัดกะเพรา วัยรุ่น คนลุมล้อมนะครับนี่นะ มีหลากหลายผัดกะเพราเลยนะครับ
เดี๋ยวมาดูว่ารุ่นไหนนะวัยรุ่นนะ
ก็ ราคาเริ่มต้นที่
แม่ค้าสวัสดีครับ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่30 บาทใช่ไหม
สวัสดีครับ วัยรุ่นจริงๆนะสวัสดีครับ
นี่ข้างหลังก็ใช้
สวัสดีครับ
2วัยรุ่นผัด
มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> ข้างหน้า3วัยรุ่นขาย
อันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูผัดข้างหลังนะเดี๋ยวเราดูนี่ก่อนนะ
นะ นี่เดี๋ยวดู
เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
30 บาทค่ะห่อละ30จ้ะ
30บาทนะครับ
วัยรุ่นผัดกะเพรานะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูเตากันนะครับ สวัสดีครับ น้องผู้หญิงสวัสดีครับ อันนี้วัยรุ่นจริงๆนะกะเพราวัยรุ่นนะสมชื่อร้านนะ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ทำไก่กระเทียมครับ
อันนี้ไก่กระเทียมนะครับ อันนี้ ทำอะไรอยู่ครับ อะไรนะ กะเพราหมูสับนะครับ แม่ค้านี่แหละพูดน้อยนะ พวกพูดน้อยนี่จะต่อยหนักนะครับโอ้โหดูลูกค้าหน้าร้านนะ ใช้หมูวันกี่โลครับนี่
หมูประมาณ20 ถึง 30ได้ครับแต่
20 ถึง 30 โลนะแล้วไก่อะครับ
ไก่ก็ประมาณ30กว่า30 25ประมาณเนี้ยครับ
30 35 โอ้โห
ครับปลาหมึกก็ประมาณ10-15 โลครับ
ปลาหมึก10 15 โล นี่นะขายกัน5 คนเลยเหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวนะ
อันนี้หุ้นกันหรือว่ายังไงครับ
อ๋อน้าครับทำกับน้าเดี๋ยวน้าก็มาด้วยครับ
อ๋อทำกันนานะ
น้าขายอยู่อีกตลาดหนึ่งครับ
นาขายตลาดหนึ่งอ๋อมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ ใครอายุน้อยสุดเนี่ยครับ
นี่ครับ
เนี่ยเหรออายุเท่าไหร่ครับนี่13 ปี เป็นเชฟแล้วนะนี่นะไม่ธรรมดานะครับ เหมือนไม่เต็มใจคนเลยอ่ะ ดูคนหน้าร้านนะครับ นะสองเตาเขย่าไม่หยุดนะ อันนี้กรรไกรต้องคอยตัดเหรอครับ
ใช่ครับไก่มันมาชิ้นใหญ่ใช่
มันชิ้นใหญ่ ปักหลักปักหลักรู้ไหมอายุน้อยที่สุดร้านนี้อายุเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
เอาให้ทาย13ครับ
13วันนี้ใช่ไหม
ใช่
น้องเล็กสุด
เชฟนะคนเล็กสุดนะอายุ13นะ
นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูเรา
ร้อนร้อน โหคนลุมล้อมนะหน้าร้านนะพอกันไม่หยุดเลยนะครับใบกะเพราลงไปเลยนี่โชว์ลีลาแล้วเป็นไงเป็นไง13 ปีโชว์ลีลา
นี่ดูลีลาการเขย่าโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ใครบอกอายุ13ลีลาไม่ดีต้องมาดูนี่ โยกอีกครับโยกอีกครับ
นี่เขาเขย่าก็คือเราอีกครั้ง
ข้าวจะหมดกระสอบแล้วนะวันละเท่าไหร่5 หม้อหม้อละ6 กิโลนะครับ
อันนี้มาลุยกระทะนี้ต่อ ข้าววันกี่โลครับกี่ถังครับ
ก็ประมาณ4 ถังหม้อละ6 โลอะ
หม้อละ6 โล
ใช่ครับ
กี่หม้อนะ
ประมาณ4-5 หม้อ
4-5 หม้อ6 5 30ประมาณ30 กิโลหนึ่งกระสอบพอดี
ใช่มันกระสอบละ48อ่ะผมก็ใช้ซื้อทุกวันอ่ะวันละกระสอบ
ฮะ ใช้ข้าววันละกระสอบ
ใช่ครับ
นี่นะขายดีนะครับ กะเพราวัยรุ่นนะ มาจันทบุรีมาอุดหนุนกันได้นะครับ ตลาดอะไรนะที่นี่ตลาดอะไรนะ
เซนติกค่ะ
ฮะ
เซนติกค่ะ
เซนทิก จันทบุรีนะครับนี่นะ FC หนุ่มเมืองชล Channel นะถ้ามีใครอยู่จันทบุรีมาอุดหนุนน้องๆได้นะ มีแต่วัยรุ่นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยหรือจะมาดูลีลาน้องอายุ13นะ ลีลาไม่ธรรมดานะคนนี้นะเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ นี่ห่อกันไม่หยุดเลยนะด้านหน้านะ
ก็สั่งไปแล้วอ่ะ เอาอันนี้หนึ่งแล้วก็
รวมกันนะคะ
เมื่อกี้ไปดูเด็ก อายุ13ลีลา โยกนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ สองอย่างเท่าไหร่ครับ
สองอย่าง35 บาท
สองอย่าง35นะครับ นี่คนนี้สบายสุข ยืนถือแต่ถุงนี่ นี่สบายสุดเลย <laughs>
เอาผสมได้นะคะ
ส่งได้นะครับ
ผสม35 บาทครับ ได้กันแบบจุกๆเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับช่องหนุ่มเมืองชลชาแนลครับ YouTube นะครับ เพจก็หนุ่มเมืองชลชาแนลนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อีก2 วันน่าจะลงคลิปให้ดูครับ
ช่องอะไรนะคะพี่
พี่หนุ่มผมขอ
ห่อกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ
อะไรนะ
อายุเยอะสุดกี่ปีครับ ในร้าน5 คนเนี่ย
อายุเยอะสุด27 ปี
27นะก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ สมแล้วที่เป็นกะเพราวัยรุ่นนะ โอ้ยปลาหมึกชิ้นขนาดนี้เลยอะหนู เดี๋ยวหนูชื่ออะไรอะ
ดีมค่ะ
หนูดีม ดีมหั่นปลาหมึกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันเป็นปลาหมึกที่เขาฟิตมาแช่แข็งมา
ใช่ อ๋อเป็นปลาหมึกสำเร็จนะครับ
ใช่
เดี๋ยวรอน้องเขาผัด
รอน้องดีมเขย่าอยู่เนี่ย
อันนี้เขาลวกปลาหมึกอยู่เฉย
ขอลวกปลาหมึกก่อนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวก็จะมาผัดที่หลังนะครับ
แล้วเราก็มาทำซอสแล้วก็ค่อยใส่ทีเดียว
อ๋อ
ยังไม่ได้ผัด มาแล้วนะเริ่มผัดแล้วนะ
อันนี้ก็ใส่น้ำซอสกันไปก่อนนะครับ
หน้าร้านยังตักไม่หยุดกันเลยนะ นี่นะครับ เอาเลยเต็มที่นะเขย่าเต็มที่เลยไม่ต้องเกรงใจพี่นะ
อันนี้มันจะไม่เหมือนผัดหมูผัดไก่พี่มันจะแบบ
อ๋อมันจะไม่เหมือนกัน
เคี่ยวมันจะเคี่ยวน้ำซอสให้ข้นแล้วก็เอาปลาหมึกลงไปคลุกเฉยๆมันไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
นี่ให้ดูโอ้ยน่ารักคนเต็ม
โหนี่นะ
เมื่อกี้พี่ทอดไข่อยู่
อันนั้นไก่ทำอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นกะเพราค่ะ
กะเพราไก่นะครับ
สลับกันเลย
ไม่ใช่มันไม่มี
เนี่ยน้องอายุ13นะครับ
13 ปีนะ
มาเป็นเชฟแล้วนะ
น้องดีมน้องดีม สองเตาเขย่าแข่งกัน
เร่งไฟแล้ว
หน้าร้านยังห่อไม่หยุดเลยนะเดี๋ยวไปดูห่อ หมดแล้วข้างหลังหน้าร้านหมดแล้ว
เรายังไม่ได้ทอดเลย
เร็วเร็วเร็วหน้าร้านหมดแล้ว
ที่สแกนโอเคไหมครับ
มีจ้าสแกนได้เลยจ้า
เป็นหมูพิเศษแล้วก็ไก่กระเทียมพิเศษ พิเศษทั้งสองเลยนะพี่แพรวหมูพิเศษไก่กระเทียมพิเศษ
เคยนับไหมวันขายกี่ห่อ
ถ้าสาขานี้ก็จะประมาณ600 ถึง 700ห่อ
600-700 ห่อต่อวัน
ใช่จ้ะ
นี่นะ
แต่ตอนนี้เปิด2สาขาอยู่ที่ตลาดพึ่งจิตอีกสาขาหนึ่งรวมกันก็จะเกือบ1,000ห่อ
1,000 ห่อนะ โอ้โห
เอา กะเพราไก่
เอาหมูผสมไก่นะจ๊ะ
มีไข่ต้มเหรอ
ไข่ต้มหมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วเหรอ
ใช่จ้ะได้จริงๆนะ
อันนี้หมูผสมไก่35 บาท
ที่เป็นไก่กระเทียมพิเศษ
นี่เท่าไหร่ล่ะครับ
35 บาทจ้า
พี่แพรแล้วก็หมูวิเศษแล้วก็ไก่กระเทียม
เดี๋ยวหมูรอสักครู่นะจ๊ะ
ปลาหมึกมาแล้วปลาหมึกมาแล้ว
ต้มสองกระทะเลยเหรอ เป็นกระทะนี้กระทะนู้นต่อนะไม่หยุดเลยนะ ขยันมาก
ปลาหมึกห่อละ35 บาทห่อละ35ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่น30
เนี่ย
บาทค่ะ จ้า
ไก่กระเทียมให้พี่เขาก่อนแล้วก็หมูวิเศษ
แบบนี้30 บาทใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ชื่ออะไรชื่อแพรใช่ไหม
แพลวค่ะ
แพรนะ
ตอนนี้
จะหมดอีกแล้ว
หมดแล้วนะไม่ทันแล้วนะ
ข้าวจะเป็น 50 บาทนะคะ ไก่กระเทียมกับข้าว
ชอบปลาหมึกจังชิ้นใหญ่ๆ
แน่นๆกันเลย
อันนี้หมึกเหรอ
ใช่ หมึกหนึ่ง
เป็น35 บาทค่ะ
อันนี้เป็นกับเท่าไหร่ครับ
กับข้าว50 บาท
กับข้าว50 บาทนะครับ มีเป็นกับด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกับข้าวขายไหมคะ กับข้าวถ้าปลาหมึกจะปรับเป็น60ค่ะอย่างอื่นเป็น50
ปลาหมึกอีกแล้วนะ ผัดอะไรขึ้นมาก็ขายดีนะร้านนี้นะ ปกติรุ่นนี้เขาเที่ยวกันเนาะ นี่มาขายของขยันกันน่ะ นี่นะ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับนี่นะลูกค้าเข้าไม่ขาดเลยนะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ น้องน้องขอบคุณครับ น้องดีมขอบคุณครับบ๊ายบาย <laughs>